ไงทุกคน พวกคุณอายุเท่าไหร่หรอ สิบ สิบสอง หรือ สิบห้า ฉันชื่อแอชลีย์ และฉันเพิ่งอายุครบ สิบแปด ปี แล้วฉันก็ต้องจมอยู่กับปัญหาของผู้ใหญ่ทั้งหมดนี้โดยสมบูรณ์ ให้ยกตัวอย่างหรอ ก็อย่างเช่น ครอบครัวของแฟนที่เกลียดฉัน เพราะฉันไม่ท้องนะสิ คุณคิดว่ายังไงล่ะ ปีนี้ฉันเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยซึ่งเป็นที่ที่ฉันได้พบกับเควิน เขาอายุมากกว่าฉันหนึ่งปี แต่ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่านั้น เขายังเป็นคนมั่นใจในตัวเอง และเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างในฐานะผู้ชาย อืม ไม่ใช่แค่ผู้ชาย แต่เป็นชายหนุ่มเต็มตัวคนหนึ่ง เขาไม่มีอะไรเหมือนอย่างเด็กผู้ชายคนอื่นๆ ที่ฉันเคยรู้จัก และนั่นก็คงฉันคิดว่านะ คือสิ่งที่ทำให้หลงเสน่ห์เขาหัวปักหัวปั๊ม ฉันตกหลุมรักเขาแล้วทุกคนดังนั้นฉันจึงไม่รู้สึกอายเลยสักนิด ในตอนที่หลังผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ เควินก็ชวนฉันไปที่บ้าน เพื่อที่ว่าฉันจะได้พบกับพ่อแม่ของเขา และระหว่างทางไป เขาก็ย้ำกับฉันซ้ำๆ ฉันคิดว่าคงเป็นสิบรอบหรือราวๆนั้นได้มั้ง ว่าเรามีความสัมพันธ์ที่จริงจังกันมาก และฉันก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้พ่อแม่ของเขาพอใจตอนนั้นฉันไม่ได้สนใจเขามากนัก ไม่สนกระทั่งข้อเท็จจริงที่ว่าเขาดูกังวลมากเกินไป รวมถึงมีความรีบร้อนและแรงกดดันแปลกๆ ตอนนี้ฉันคิดว่าเขาก็แค่พยายามจะแก้ปัญหาทุกอย่างของตัวเองด้วยการมาลงที่ฉัน อืม แต่ฉันจะพยายามไม่เล่าข้ามไปไกลนักก่อนนะครอบครัวของเควินไร้ที่ติ พ่อแม่ของเขาดูเหมือนเดินออกมาจากหนังยุค เก้าสิบ และฉันก็หลงเสน่ห์กิริยามารยาทของพวกเขาเวลาที่เราพูดกันอย่างจัง และที่นั่นยังมีน้องสาวของเควิน ชื่อซาแมนธาที่หน้าตาอย่างกับตุ๊กตา ฉันชอบบ้านหลังใหญ่ ความน่ารัก สุนัขที่คัดพันธุ์มาแล้วของพวกเขา และอาหารที่อร่อยที่สุดที่แม่ของเควินทำ ดังนั้นทุกครั้งที่เควินบอกว่าฉันน่าจะไปค้างช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ฉันจะตอบรับด้วยความยินดี นอกจากนี้บ้านของพวกเขาอยู่ในเมืองเดียวกับมหาวิทยาลัยของเรา ดังนั้นฉันจึงไม่ต้องใช้เวลาเดินทางนานบนรถประจำทางที่มีคนแน่นเอียด ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี เมื่อมองผ่านแว่นตาสีชมพู ฉันไม่ได้สังเกตเลยว่าในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาคิดยังไงกับฉัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฉันก็ค่อยๆตาสว่าง อย่างแรกเลย พวกเขาแทบไม่พูดกับฉัน สิ่งที่ฉันคิดว่าเป็นความสงบสำรวม และเป็นผู้ดีมีมารยาท กลายเป็นความเย็นชาที่ตั้งใจแสดงออกระหว่างมื้อค่ำ ทั้งครอบครัวจะมารวมตัวกันที่เวลาเดียวกันทุกค่ำเป๊ะเหมือนหุ่นยนต์ พวกเขาแค่ทำเป็นไม่สนใจฉันเลย แต่ฉันเป็นแฟนของลูกชายของพวกเขาไม่ใช่หรอ อย่างที่สอง ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้ไปที่ไหนนอกจากห้องของเควิน และห้องนั่งเล่น กระทั่งในสวนของพวกเขา ฉันก็ไปเดินเล่นด้วยไม่ได้ อย่างกับฉันเป็นช้างซุ่มซ่ามที่อาจทำลายไม้ประดับของแม่เควินที่ตกแต่งไว้แล้วยังไงอย่างนั้น ส่วนซาแมนธาเธอหยาบคายกับฉัน และยิ่งเราคบกันนานเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งก้าวร้าวกับฉันมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็นั่นแหละ ฉันทำอะไรไม่ได้ นอกจากโกรธที่ทุกอย่างเป็นแบบนี้ ฉันพยายามพูดเรื่องพวกนี้กับเควิน แต่เขาไม่พูดอะไรสักคำ จากนั้นฉันก็คิดว่าเควินที่มั่นใจในตัวเอง และเป็นตัวของตัวเองมากคนนั้น ที่จริงยึดติดกับครอบครัว และไม่ต้องการให้เกิดปัญหาใดๆ เพราะงั้นฉันเลยคิดว่าฉันต้องพยายามให้ดีที่สุดเพื่อรักษาความรักของเราเอาไว้ ฉันยังมีพันธมิตรอีกคน นั่นคือคุณยายของเควิน เธออายุมากแล้ว และแทบไม่ออกจากห้องของตัวเอง แต่เวลาที่เธอเห็นฉัน เธอจะดูดีใจอย่างเห็นได้ชัด เพราะเธอเข้ามากอดฉัน และดูเหมือนจะมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าตอนอื่น ฉันตัดสินใจคุยกับเธอให้มากขึ้น หวังว่าจะได้รู้ว่ากุญแจเปิดประตูหัวใจของคนอื่นๆอยู่ตรงไหน แล้วครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราคุยอะไรจุกจิกกันในห้องนั่งเล่น คุณยายของเขาก็เรียกฉันออกมาว่าเจนนี่ นั่นไม่ใช่ข้อผิดพลาด เพราะหลังจากนั้นหญิงชราก็ยังเรียกฉันด้วยชื่อนี้อีกครั้ง ฉันแน่ใจว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ และบางทีอาจเป็นเรื่องราวอันน่าสะเทือนใจจากชีวิตของคุณยายเอง แล้วฉันก็ถามเควินเรื่องนี้ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่อยากตอบคำถาม และพยายามเปลี่ยนหัวข้อ แต่ฉันรบเร้าอีก จนในที่สุดเขาก็สารภาพว่าเจนนี่คือแฟนเก่าของเขา ฉันไม่พร้อมที่จะได้ยินคำตอบแบบนี้ แต่ก็ยังรบเร้าให้เขาบอกทุกอย่างกับฉันต่อ ปรากฏว่าเจนนี่และเควินคบหากันอยู่นานหลายปี ก่อนที่เขาจะพบกับฉัน ทุกอย่างดูจะจริงจังมาก และเครือญาติของเควินก็มองเธอในฐานะสะใภ้ไปแล้ว เควินเอารูปของเธอให้ฉันดู เธอเป็นผู้หญิงหน้าตาสะสวยที่มีผมยาวสีน้ำตาล ฉันไม่ชอบเธอตั้งแต่วินาทีนั้นเลย เควินไม่ได้พูดอะไร แต่ฉันก็ไม่ได้โง่ ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว ครอบครัวของแฟนฉันไม่ชอบฉัน เพราะพวกเขาชอบเจนนี่มากเกินไป แต่ฉันก็ไม่ได้คิดจะยอมแพ้ง่ายๆขนาดนั้น เควินมีค่าพอให้ลองสู้ดู แม้นั่นจะเป็นการสู้กับครอบครัวของเขาก็เถอะ และฉันก็เลือกวิธีที่แม่ของเควินคงจะพอใจ ฉันตัดสินใจทำอาหารมื้อค่ำให้ครอบครัว ฉันทำอาหารได้จริงๆ แบบที่มากกว่าแค่อุ่นซุปกระป๋องในไมโครเวฟ ดังนั้นใช้ความพยายามมากอีกนิดหน่อย ฉันก็คงพอมีโอกาสจะเป็นฝ่ายชนะใจได้ จากนั้นคุณคงนึกภาพความผิดหวังและคับข้องใจของฉันได้ ในเมื่อแทนที่จะทำให้ดีใจ พ่อแม่ของเควินกลับตะคอกฉันว่าฉันกล้าใช้ห้องครัวของพวกเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตได้ยังไง และซาแมนธาก็วางอาหารที่ฉันทำลงข้างๆชามข้าวสุนัข แต่สิ่งที่แย่ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดก็คือความจริงที่ว่าเควินไม่แม้แต่จะพยายามปกป้องฉันเลย ฉันไม่ได้ไปที่บ้านแสนสวย แต่เต็มไปด้วยความเกลียดชังหลังนั้นอีกต่อไป ตอนนี้ฉันมีเวลาว่างมากมายให้ใช้ในช่วงวันหยุด แต่ก็อย่างที่คุณคงเข้าใจ ฉันไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะออกไปไหนมาไหนกับเพื่อน ดังนั้นฉันเลยไปเดินเล่นรอบศูนย์การค้าอยู่คนเดียว จนวันหนึ่ง ฉันก็เห็นเจนนี่ ฉันจำเธอได้ทันที แต่ฉันไม่รู้เลยว่าทำไมฉันถึงตัดสินใจตามเธอไป การตัดสินใจครั้งนี้เปลี่ยนชีวิตฉันทั้งหมด เพราะฉันเห็นเจนนี่เดินเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้าสำหรับคนท้อง ฉันรีบเข้าไปข้างใน ทำทีเป็นคนมาซื้อของธรรมดาธรรมดา จากนั้นฉันก็เห็นเจนนี่ออกมาจากห้องลองเสื้อ ในชุดที่ไม่ได้ช่วยอำพรางหน้าท้องใหญ่ๆของเธอเลย ไม่เหมือนเสื้อคลุมที่ก่อนหน้านี้ฉันเห็นเธอสวมอยู่ และฉันก็แทบอดกลั้นเสียงร้องด้วยความประหลาดใจไม่ได้ เมื่อพบว่าแฟนเก่าของเควินอยู่ในช่วงไตรมาสที่สามแล้ว ทั้งที่เราเพิ่งคบกันได้ไม่ถึงห้าเดือนเลย ฉันสะกดรอยตามเจนนี่ต่อไป หลังจากที่เธอซื้อของเสร็จ เธอไปที่ร้านกาแฟใกล้ๆ ซึ่งซาแมนธารอเธออยู่ที่นั่น ฉันกลัวว่าจะถูกเปิดโปง จึงซ่อนอย่างมิดชิดอยู่หลังต้นปาล์มที่ตั้งประดับ แต่ฉันก็ยังสังเกตเห็นอยู่ดีว่าเจนนี่และซาแมนธากอดกันอย่างอบอุ่น ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันไม่มีโอกาสแม้แต่นิดเดียวที่จะเป็นหนึ่งในครอบครัวของเควิน และการดำเนินความสัมพันธ์นี้ต่อไปก็ไม่มีความหมายอะไรเลย ฉันส่งข้อความหาเควิน บอกว่าฉันรู้เรื่องของเขาและเจนนี่แล้ว และฉันไม่ต้องการจะพบกับเขาอีก จากนั้นฉันก็เลิกรับโทรศัพท์ของเขาไป แต่เควินก็ยังหาทางคุยกับฉันจนได้ เขาเข้ามาที่เมืองที่ฉันอยู่ และหาบ้านของพ่อแม่ของฉันเจอ ถึงตอนนั้นจะดึกดื่นแล้วก็ตาม ฉันไม่อยากออกไป แต่เขาแทบจะทำลายหน้าต่างห้องฉันเพื่อพยายามเรียกร้องความสนใจ ดังนั้นฉันก็เลยต้องยอมฟังข้ออ้างของเขาตามที่เควินอธิบาย เจนนี่ตั้งท้อง แต่ไม่ใช่ลูกของเขา เขาย้ำว่าที่จริงแล้ว เธอนอกใจเขากับผู้ชายที่ทั้งคู่ต่างก็รู้จัก และนั่นยังเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้พวกเขาเลิกกัน แต่ครอบครัวเขาไม่ยอมเชื่อ และคิดว่าเควินแค่จะหนีความรับผิดชอบ และฉันก็เป็นคนช่วยชีวิตเขาเอาไว้ในฐานะแฟนสาวคนใหม่ ซึ่งดีกว่าเจนนี่มาก และคงเป็นที่ชื่นชอบของครอบครัวเขาได้ และถึงทั้งหมดนั้นจะไม่ได้ผล เขาก็ยังรักฉันและอยากให้ฉันกลับไป แต่คุณรู้ไหมสำหรับฉันแล้ว เรื่องราวเหล่านี้ออกจะมากเกินไปสักหน่อย เควินยังคงเป็นที่รักของฉัน แต่ฉันไม่พร้อมจะเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งกับเครือญาติของเขา และฉันก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับปัญหาระหว่างเขากับแฟนเก่าที่กำลังตั้งท้องด้วย ฉันเลยทิ้งเควินเสีย และหลังจากนั้นหลายเดือนถัดมา ฉันก็ได้ยินข่าวที่ว่าเควินขอเจนนี่แต่งงาน ฉันเดาว่าเขาคงยอมแพ้แรงกดดันของพ่อแม่ หรือไม่ก็ตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วว่าเป็นพ่อเด็ก นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของฉันล่ะทุกคน ฉันเป็นส่วนหนึ่งในนั้น และยังทำเรื่องผิดพลาดมากมาย แต่ฉันจะให้คุณเป็นคนตัดสินใจแล้วกัน ว่าฉันทำผิดตรงไหนกันแน่ คุณจะคุยเรื่องนี้ในช่องคอมเมนต์ใต้วิดีโอก็ได้